วันนี้จะมาบอกวิธีการ เชื่อมอินเทอร์เน็ต เข้ากับโน้ตบุ๊ก โดย แบบว่า คือบางที เราไม่อยากเชื่อมแบบ Wi-Fi บางทีมันก็หลุดบ้างอะไรบ้าง บางทีมันก็ไม่ค่อยเสถียร อะไรอย่างนี้ แต่ว่าเราจะมีอีกวิธีหนึ่งโดยการใช้สาย USB แบบนี้นะฮะ ที่สายเสียบชาร์จปกติธรรมดาเลยครับ อย่างถ้าท่านใดถ้าใช้เป็นแบบ Type C ก็ สายเป็นแบบ Type C หัว Type C เราก็สามารถใช้สายแบบนี้ เสียบเข้ากับช่องเสียบ USB แบบนี้เลย ก็สามารถเสียบเข้าไปเลย เรามาสังเกตดูไอ้ตรงนี้นะฮะที่เป็นรูปโลกตรงนี้นะ ตรงนี้คือยังไม่ขึ้นนะครับ ถ้าเราจะเชื่อมก็เราก็เสียบ สาย USB แบบนี้ลงไปนะครับ เสียบไปเลย หลังจากนั้นให้เรามาดูตรงที่ตั้งค่านะครับ หลังจากที่เราเสียบเสร็จแล้วเราก็เข้าไปที่ตั้งค่าเลยนะ เราก็ไปดู ตัวนี้นะ การเชื่อมต่อ Wi-Fi นะเราเข้าไป หลังจากนั้นให้เรามาดู ตรงนี้ นี่ Hotspot มือถือและการแชร์อินเทอร์เน็ตตรงนี้นะครับ ให้เรากดเข้าไปเลย ตรงนี้นะฮะ มันก็จะให้ เราติ๊กทั้งหมดนี่เลยนะ 3 ตัวนะ ติ๊กให้มันเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ ติ๊กให้หมดเลย 3 ตัว หลังจากเราติ๊กเสร็จแล้ว ตรงนี้เขาจะขึ้นสัญลักษณ์เมื่อกี้เห็นไหมฮะ ตรงนี้ เมื่อกี้มันเป็นรูปโลกธรรมดา ตัวนี้มันก็จะเป็นขึ้นสัญลักษณ์ที่มันมีสาย USB เสียบไปเหมือนกับการที่เราเสียบสายแลนเข้าไปนั่นเอง เราก็จะมีอินเทอร์เน็ตใช้ ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะเสถียรกว่า นะฮะ เห็นไหมฮะ มันก็จะขึ้นเป็นอินเทอร์เน็ตแล้วเดี๋ยวเรามาทดสอบ การใช้งานนะ เราสามารถเข้าไปใช้ เปิด YouTube อะไรก็สามารถดูได้เลย นี่นะฮะ นะ ลองดูลองกดดู เห็นนะ เร็วด้วย เราก็สามารถดูได้เลยเห็นนะฮะ แบบนี้เห็นนะแป๊บเดียวก็มาเลยเห็นนะฮะ
มือนี้ผมยกให้เป็น
ถ้าชอบ เทคนิคดีๆอย่างนี้ก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆที่เราจะอัปเดต คลิปนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้ละกัน